สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีทำเสียงท้ายคีย์นะครับของ T C Com T C M ห้า นะครับเป็นตัวนี้นะครับ T C Com TCM ห้า นะครับ วิธีทำเสียงท้ายคีย์นะครับมันก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมบอกอคุณสมบัติของตัวนี้หน่อยนะครับ T C Com ตัวนี้เป็นย่าน ซี บี นะครับเครื่องแดงนะครับมีทะเบียนนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ พิเศษสุดนะครับตัวนี้ท่านสามารถเปิดแบนไปย่าน ดำได้นะครับอ่าเนี่ยครับตามที่หน้าจอนะครับ ก็คือหมายความว่าท่านซื้อเครื่องเดียวถูกต้องตามกฎหมายนะครับท่านได้เครื่องดำเข้าไปด้วยนะครับก็คือ two in one นะครับดำแดงในตัวเดียวนะครับทีนี้เรามาเริ่มวิธีทำเสียงท้ายคีย์พร้อมกันนะครับ อันนี้นะครับมันยังไม่มีเสียงท้ายคีย์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะวอมา เข้าตัวนี้นะครับ สองสี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์นะครับ อ่านี่ครับ เนี่ยครับ อ่าอันนี้ยังไม่มีเสียงท้ายคีย์นะครับ ทีนี้เราจะทำเสียงท้ายคีย์พร้อมกันนะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดเมนูเนี่ยอ่าให้กดเมนูนะครับตัวนี้นะครับขวามือเนี่ยกดเมนูเพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับอันนี้เป็นเมนูที่หนึ่ง กดลูกศรขึ้นไปเมนูที่ห้านะครับอ่าเมนูนี้เนี่ยโรเจอร์นี่เห็นไหมครับอันนี้มัน off อยู่นะครับทีนี้เราก็กดเมนูปุ๊บอ่าอ่าไม่ทันนะครับไม่ทัน อ่าเลื่อนไปนะครับ เมนูที่ห้าได้เมนูที่ห้าแล้วกดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่ามัน off อยู่เห็นไหมเราก็เปิดขึ้นมา อ่านี่มันมีหลายหลายหลาย เสียงนะครับท้ายคีย์อันนี้เสียงที่หนึ่ง อ่าไม่ทันนะครับเอาใหม่ อ่ากดเมนู อ่าต้องไวนิดหนึ่งนะครับถ้าไม่ไวมันก็จะเด้งกลับมาหน้าจอหลักครับอ่าเสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ อันนี้เสียงที่หนึ่งครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้เสียงอันนี้เสียงที่หนึ่ง อันนี้เสียงที่สองนะครับ อ่าสามเสียงที่สาม อ่าเสียงที่สี่อ่ามีสี่เสียงนะครับอ่าเสียงที่หนึ่งก่อนนะครับ อ่ะได้เสียงอ่าสมมติผมเอาเสียงที่หนึ่งแล้วกดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่าก็ทีนี้ก็กดอ่าสี่เหลี่ยมออกมาครับหน้าจอหลักนะครับอ่าทีนี้อันนี้เราใส่เสียงท้ายคีย์ไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้ผมจะวอมาหาตัวนี้นะครับ อ่าวอมาหาตัวนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะดังตรึดแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ อ่านะครับอ่ะมันอยู่ใกล้มันจะวีดนะครับ อ่า อ่าเห็นไหมครับนี่คือเสียงท้ายคีย์ อ่าหรือหรือโจเจอร์บีบนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวผมให้อ่า ดูอีกเสียงกันแล้วกันนะครับฟังอีกเสียงหนึ่งนะครับเมนูที่ห้านะครับ เมนูที่ห้าสกดเมนูอ่ะอันนี้เสียงที่สองนะครับเสียงที่สอง อ่ากดเมนูยืนยันครับอ่ะแล้วก็กด exit อ่ะ นี่ครับ อ่าหรือเราจะเลือกฟังตรงนี้เลยก็ได้ครับเนี่ยครับเลือกฟังที่อ่าเมนูเลยก็ได้นะครับ เมนูที่ห้านะครับเมนูที่ห้า อ่ากดเมนูนะครับอันนี้เมนูที่สองเมนู เนี่ยเมนูที่สาม อ่าเนี่ยสี่อ่าปิดนะครับ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ปิดอ่านี่ครับปิดก็ทำเป็น off เนี่ยครับก็แค่นี้เองครับก็เรียบร้อยนะครับเป็น off เสร็จนะครับเราก็จะวอออกมันก็จะไม่มีเสียงท้ายคีย์นะครับอ่า อ่าเห็นไหมครับก็จะเป็นปกตินะครับอ่าเป็นปกตินะครับอ่าวิธีทำเสียงท้ายคีย์อ่ามันก็ไม่ยากนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับอ่าท่านถ้าท่านชอบก็ใส่ไปนะครับเลือกเอาตามใจชอบเลยท่านจะเอาท้ายคีย์แบบไหนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอ่าถ้าไม่ชอบก็ปิดไปนะครับปิดเป็น off นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ